น้ำเยอะจริงไม่จริงนะคะ มาดูกันเลยนะ ดู ดูไปทางนู้นเลยนะคะ ข้างหน้า
โอ้ไอ้บอกล่ามาเลย
เนื่องจากสายตาสั้นนะคะ มองไม่เห็นว่าได้หรือเปล่า <laughs> ต้องมีคนช่วยดู ว้าว สวัสดีค่ะ มาพบกับสะใภ้บ้านทุ่งกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มือไม่ว่างเลยนะคะ มีอุปกรณ์เยอะแยะมากมาย ช่วงนี้นะคะ ที่พังดาเราฝนตกหนักมากนะคะ ตอนนี้เนี่ยพอฝนตกหนักน้ำมันก็เยอะนะคะ แล้วน้ำมันก็ไหลเอ่อล้นไปนะคะ ทำให้ปลาเนี่ยมันก็ออกหาอาหารนะคะ เราก็เลยจะต้องมีอุปกรณ์มากมายอย่างนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ เตรียม กัดไว้นะคะ เพื่อเดี๋ยวเราจะไปลงกัดกันเนาะนี่จะต้องลงกัดกันแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะไป มาได้ช่องตัว <laughs> เก่งกว่าวันเดียวนี้
ว่าเห็นคนเบิดคนมาแล้วตกใส่เสื้อนี้เย็น
เออมันได้เชิญดีดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ที่เขามาลงกัดกันแล้วนะคะ แล้วก็มาช้าไปเล็กน้อยนะคะ แต่ก็น่าจะยังได้อยู่นะคะ เพราะว่าพอน้ำเริ่มมาเนี่ยทุกคนก็จะมาลงกัดนี่จับจองกันแล้วนะคะ ดูได้เลยในป่ายางนี้นะคะ มีเยอะมาก <laughs> เดี๋ยวเรามาดูว่าตรงไหนของเราดี <laughs> เลือกก่อน นี่นะคะ เรามือใหม่นะคะ เราก็ต้องหาคนทำเป็นตัวอย่างก่อนนะ <laughs> ตอนนี้เราก็มาลง กัดนะคะ ตรงที่สวนยางนะคะ ที่ข้างๆของห้วยแยนะคะ จะบอกว่าตื่นเต้น <laughs> น้ำมันเยอะมากอ่ะ มดเยอะ แต่ใส่กางเกงนี้ก็ดีนะ แต่มันเดินยากนิดนึงค่ะ น้ำมันบีบ <laughs> ก้าวขาไม่ออก เมื่อกี้เราลงกัดนะคะ หัวที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนกลับเราเดินตรวจแป๊บนึง <laughs> ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อ้าวมีปลาแล้ว <laughs> เพิ่งลงเมื่อกี้เองค่ะ หนึ่งตัว แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนเที่ยงอีกทีเนาะ แหมได้แล้วค่ะตัวนี้นะ ส่วนปลาสองตัวนี้นะคะเราคงต้องปล่อยผ่านนะคะเพราะเขามีเจ้าของแล้วค่ะเจ้าของเขาตัวใหญ่มากค่ะ งั้นบ๊ายบายกลับบ้านก่อนนะคะเรา ตอนนี้นะคะเราก็ วางกัดเสร็จแล้ว สองหัว หมดแรงแล้วอยู่ข้าวเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกินกันดีกว่านะคะ และในฤดูฝนแบบนี้นะคะจะเป็นแกงอื่นซะไม่ได้เลยนะคะก็ต้องเป็นแกงส้มแน่นอนนะคะนี่ <laughs> อยู่ใกล้วัตถุดิบเลยข้างบ้านเลยนะคะไม่ได้ไปทานที่ไหนไกลเมื่อวานเนี่ยเราไปตลาดนัดสายยวนมานะคะแล้วก็เราไปซื้อเนื้อวัวมา ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะแกงอะไรดีนะคะ ก็ตอนนี้มีไอเดียแล้วล่ะ <laughs> พอเห็นลูกมุดข้างบ้านนะคะ แกงส้มลูกมุดนะคะกับเนื้อวัวย่างดีกว่านะ รับรองอร่อยเด็ดแน่นอนนะคะ ถ้าใครอยากได้ลูกมุดนะคะ ขี่รถเครื่องมาเลย <laughs> เดี๋ยวเรามาเก็บลูกมุดกันดีกว่านะคะว่าตอนนี้หิวแล้วต้องรีบทำแล้วไม่ไหวแล้ว และตอนนี้ก็แปลงร่างเป็นแม่ครัวแล้วนะคะ เดี๋ยววิจะทำการย่างเนื้อก่อนนะคะ เป็นแกงส้ม ลูกมุดนะคะกับเนื้อย่างวันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาแล่เนื้อกันเลย นี่แล้วก็หั่นเนื้อนะคะบางๆนิดนึงนะคะจะได้สุกง่ายหน่อย พร้อมแล้วย่างเนื้อกันเลย เดี๋ยวเราลองกลับเนื้อดูนะคะว่าสุกอย่างด้าน หอมมากอ่ะ จึงๆไหม้นิดนึงที่ขอบขอบ เดี๋ยวเรามาปอกลูกมุดกันนะคะดูไม่โปรเลยแต่ก็ไม่โปรแหละ <laughs> เนี่ยต้องใส่ลูกนาวเพิ่มได้ไหม
ไอ้นี่ลูกมุดอ่อนมันมัน
มันน่าจะเปรี้ยวอยู่ใช่ไหม
มันไม่เปรี้ยวอะไรแต่ว่าถ้าคนชอบเปรี้ยวมากกันคือก็จะเติมลูกนาว
ไม่เท่าไหร่ ก็คือเพิ่มลูกนาวสักนิดนะ โอ้ยฉ่ำๆเลย อยากให้ทุกคนมาอยู่ตรงนี้จังเลยอ่ะ เพราะว่ามันหอมมากค่ะ เดี๋ยวเราจะละลายเครื่องแกงนะคะในหม้อเราใช้เครื่องแกงพุงดาน <laughs> ตอนนี้น้ำแกงก็เดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อย่างลงไป เติมน้ำสักนิดนะ
ด้วยเหรอ
ยุงก็
แต่ตานัดแม่แม่ว่าน่าจะได้เกิดจากคิดก็
เอาเกลือ
ในนิดเดียว
สักนิดไหมและนี่ก็คือปลาที่เราลงกัดไว้ เดี๋ยวส่วนหนึ่งเราจะไปทอดกินกับแกงส้มนะคะ แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวเผื่อแม่ไว้แกงอะไรเนาะ ชิงความอร่อยมาแล้วจ้า ว้าวแกงส้มลูกมุดเนื้อย่างนะคะยังไม่เคยทานมาก่อนเลยนะ <laughs> ไม่นับเมื่อกี้นะ อันนี้ชิมแบบเต็มรูปแบบนะคะมีเนื้อลูกมุดด้วย อืม เนื้อจะมีมันๆด้วยอ่ะ แล้วเครื่องแกงนะ อร่อยเผ็ด เปรี้ยว สุดยอดอ่ะ อร่อยมากค่ะ เอาละค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้วิวด้วยนะคะขอบคุณทุกคนเลยวันนี้ไปกินข้าวก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ